เข้าสู่เนื้อหาของตัว StarCraft Brood War กันแล้วนะครับ ก็เป็นเนื้อหาต่อจากภาคหนึ่งนั่นแหละเนาะแต่ว่ามาในเวอร์ชัน StarCraft 2 Mass Recall นะครับ ก็มาที่ episode ที่ 4 กันละนะครับ ต่อจากตอนที่แล้วเลย The Stand เนาะ มาที่ด่าน Escape from Aiur นะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยเหมือนเดิมเนาะไปลุยกันเลยครับผม เรามาอยู่กันที่ฐานโปรตอสที่ถูกแบ่งแยกออกมาครับบนดาวไอเออร์ ตอนนี้เนี่ยมี เนื่องจากมีZerg Overmind เนี่ยได้ถูกทำลายไปแล้ว บ้านเกิดโปรตอสของดาวไอบนดาวไอเออร์นี่ก็กลับมามีฝูงควัน ปกคลุมอีกแล้วนะครับ เหลือแต่ซากที่เต็มไปด้วยฝูงควัน ขณะที่ Executor ของกองทัพโปรตอสที่เหลืออยู่ ตอนนี้เราเล่นเป็น Executor ครับกับกองทัพโปรตอสที่เหลืออยู่ เราต้องพยายามที่จะ ฟื้นคืน ผู้คน ที่เหลือรอดนะครับให้ได้ แล้วก็ช่วยพวกเขาจากกองทัพเซิร์กที่คลุ้มคลั่ง ขณะที่พวกมันเนี่ย พยายามจะโหมใส่ ซากอันดำมืดของไอเออร์ที่เหลืออยู่ตอนนี้นะ ยังคงเป็นโปรตอสครับ
Greetings, Executor.
สวัสดี Executor
Though we all grieve for the loss of mighty Tassadar,
แม้เรา ต่าง โศกเศร้ากับการ สูญเสียของทัศดาผู้
we must find the resolve to carry on.
อยู่ทรงพลัง แต่เราจำเป็นต้องหาทางแก้และเดินหน้าต่อ
He sacrificed himself to destroy the Overmind, but many Zerg still rage across our ruined homeworld.
เขาเสีย สละตัวเอง เพื่อทำลาย Overmind แต่ยังมีเซิร์กอีกมากมาย
Without the Conclave to lead us, or the protection of our great fleets, it seems we must fend for ourselves.
ปกคลุม บ้านเกิดที่เหลือแต่ ซากของเรา หากไร้ซึ่งสภาที่ นำพา หรือ การคุ้มครอง ของกลุ่มอันยิ่งใหญ่ของเรา เราก็ต้องปกป้องตัวเอง
Aldaris is correct, Executor.
อัลดาริสพูด ถูก
As we have both seen, the Zerg will not halt their rampage until every last one of us is dead.
Executor อย่างที่ เราได้พบเจอ เซิร์กจะไม่ หยุด ความคลุ้มคลั่งนี้จนกว่าพวกมันทุก
I suggest that we retreat to our last functional warp gate and travel to where the Zerg cannot follow us.
หยดทุกตัวจะ ตาย ข้าเสนอว่าเราควร จะลี้ภัย ไปยัง Warp Gate สุดท้ายที่เหลืออยู่ของเรา และเดินทางไปยังที่ที่เซิร์กตามเราไปไม่ได้
With all due respect, Zeratul,
ด้วยความเคารพนะเซราทู
the Protoss do not run from their enemies.
โปรตอสไม่ได้หนีจาก ศัตรูพวกมัน
Aiur is our homeworld.
เพราะไอเออร์คือ บ้านเกิดเรา
It is here that we shall make our stand.
มันคือที่นี่ ที่เราต้องยืนหยัด
Just as your Conclave did.
ดังกับที่สภาของ ท่านทำนั่นหรือ
They are dead now, Aldaris.
พวกเขาตายเรียบแล้วอาดาริส
Dead because they allowed their pride to blind their reason.
ตาย เพราะพวกเขา ปล่อยให้ความภาคภูมิตัวเอง บดบัง
Only if we learn from their mistakes
การมองเห็นทั้งหมดบดบังเหตุผลของพวกเขา
can we live to avenge them.
หากเรา เรียนรู้จากความผิดพลาดเหล่านั้น
Now, Executor,
เราก็สามารถอยู่ต่อเพื่อล้าง แค้นพวกมันได้
I know of a place where we can find solace.
ตอนนี้ Executor
It is Shakuras, the secret homeworld of my people,
ข้ารู้จักอยู่ที่หนึ่งที่ที่เราจะใช้พักผ่อนหย่อนใจ มันคือชาคูรัส
the Dark Templar.
บ้านเกิดลึกลับของคนของดาร์คเทมพลาของข้า
Your people. We would be seen as tyrants to them.
คนของ ท่าน
Why would they shelter us?
เราพบเจอทรราชในตัวพวกมัน ทำไมถึงเชิญข้าไปที่นั่น
Have I not pledged myself to your cause?
นี่ข้าไม่เคย
Not all beings are as unforgiving as your lamented conclave, Caldaris.
คิดอะไรถึง สาเหตุของท่านเลยหรือไง ใช่ว่าทุกความไม่ให้อภัยของท่าน
You are right, of course.
จะทำให้สภาต้องเป็นแบบนี้หรือไง ท่านพูดถูก
Executor,
Executor
Zeratul shall find us passage to the Warp Gate.
เซราทูจะต้องหาทางเราไปหา Warp Gate ให้ได้
After the gate has been secured, Fenix and the new Praetor Artanis shall lead our surviving brethren to Shakuras.
หลังจากประตูได้รับความ ปลอดภัย ฟีนิกซ์กับ Praetor อาร์ ทานิส จะนำพาความอยู่รอดของเรากลับคืนสู่ชากุรัส
Executor,
Executor
I am Artanis.
ข้ามีนามว่าอาร์เทนิส
Though I have only recently been appointed Praetor,
ถึงแม้ข้า จะเป็นเพียงแค่ Praetor ได้ไม่
you can trust that I will uphold the honor and traditions of the Templar.
นาน แต่ท่านเชื่อใจข้าได้ด้วยเกียรติและ ประเพณีที่ข้ามีต่อเทมพลาได้เลย
We shall see.
เดี๋ยวเราก็รู้
Hey, boys.
เอ้เด็กๆเราไปด้วยได้มา
Mind if we tag along? I figure heading anywhere's got to be better than staying here with the Zerg.
ผมรู้สึกว่าที่ไหนก็ได้มันจะดีกว่าการอยู่กับพวกเซิร์กที่นี่
Commander Raynor,
ผู้การเรโน
as ever, your assistance is appreciated.
ดังเช่นเคยความช่วยเหลือของท่านเป็นที่ ซาบซึ้ง
We would be honored if you joined us.
เรา ยินดีร่วมเกียรติหากท่านร่วมกับเรา โอ้ เรโนมาด้วยอีกแล้ว ณพื้นที่คาไล Staging Area ครับ ยังคงไปอยู่บนดาวไอเออพาเซราตูไปยัง Warp Gate ให้ได้นะครับ แล้วก็เซราตูต้องรอดนะ
You address me.
โดยที่มีกองทัพ Zealot 6นะครับ Dragoon 2
Your orders, Templar.
3สิ นับยังไงเนี่ย นั่นเหมือนจะมีซากฐานโปรตอนเหลืออยู่บางฐานเท่านั้นแหละ ไป
You address. We should destroy these Nydus canals so as to stem the flow of Zerg reinforcements through them.
เราควร ทำลาย Nydus Canal อย่างเช่นกับ กำลังเสริมของพวกเซิร์กที่จะไหลผ่านมา โอเค มันเป็นเหมือน Nydus Worm ในภาค2ครับเมื่อกี้ มันคือ Nydus Worm ในภาค2ดีกว่า ต้องใช้คำใหม่ นั่นแหละฮะ ไม่มีการใช้ Overlord นะครับ เพื่อสแกนเพื่อหาศัตรูด้วย ทีนี้ท่านถ้าไม่อยากให้กำลังเสริมออกมา เราต้องเก็บ Nydus Canal เนาะ ภาค2คือ Nydus Worm นะครับ แล้วก็ให้ Dragoon พยายามยิง Overlord เพราะว่าเรามีแค่เขานะที่ยิงตัวอากาศยานได้นะฮะ ตัว air unit นะ
You address me.
โอเค ศัตรูเหลือแค่ ยังเหลือ6อยู่ฮะ ไม่อยากเชื่อว่ายังอยู่ครบ
You address me.
ตาย สิ
I do not your orders. You address me.
พยายามจะให้ซูนะแล้วนะซู สราตูเนี่ยเรียกย่อๆว่าซูแล้วกัน โอเค วางก่อนฮะ เอนทาโรอดูล ไปครับ เรามาถูกทางหรือเปล่ายังไม่รู้เลยน่าจะเป็นด่านแรกเราเป็นด่านแรกกันเนาะอาจจะเอนทาโรอดูลไม่มีเวลามาเสียแล้ว เราต้องเข้าร่วมศึกของพี่น้องเรา ใจเย็นฮะอันนี้เพื่อนใหม่เราใช่ไหมมาอีกสองแล้วก็เต็มเลยฮะ ว้าวว้าว บ้าเอ้ยควรจะเก็บ Hydralisk ข้างหลังก่อนแต่ว่า Zergling บังเลย yes เหลือแค่นี้เลยครับผม จากเมื่อกี้อย่างเยอะ เหลือเท่าไหร่เนี่ย Hydralisk เอาละ Hydralisk โอ้เหลือหนึ่ง Zealot ครับ หมดแล้ว Zealot ตายเรียบเลย มันจะฉลาดด้วยนะครับมันไม่ตีสลาตูเนี่ย แล้วก็ให้ทุกคนรอดไปก่อน ไปตีสลาตูแล้วฮะขอบใจพระเจ้า นั่นแหละ แต่สลาตูผมเอ้ยอะไรนะ Zealot ตายเรียบเลย อุตส่าห์พยายามไม่ยิง Overlord ก่อนแล้วนะ เพื่อให้มันเปิด map ให้มันเห็นสลาตูเนี่ย เละเลยฮะเหลือแค่นี้ จะถึงไหมเนี่ยได้ดากูลไปอีกสอง เฮ้ยโทรศัพท์ครับและขออภัยกับเสียงจามที่เกิดขึ้นด้วยครับกับมุมกล้องที่แบบเพี้ยนไปหมดเลยเมื่อกี้ เฮ้ย ไปครับ5ดากูลกับ1สลาตู อันนั้นไว้สแกนดูเดี๋ยวนะเซิร์ฟ อันละ Zealot อีก2แป๊บเดียวเลือดเหลืองอีกแล้ว ขอบใจ ไป ถูกทางไหมเนี่ยน่าจะเดินวนนะ ข้างบนครับ
Your orders, Templar.
โคตรแรงนั่นแหละให้เซราทูแทง ใช่ คือบางทีเราไม่ควรจะไล่ Overlord ไปด้วยซ้ำเนี่ย ให้มันเปิด map ให้นะ ไม่ทันแล้วครับ Dragoon ก็ยิงเจาะแรงเกิน ไป Zealot มาแป๊บๆน่ะตายอีกแล้วถอยมาลูก สวย
It is good to see more of our brethren on the battlefield.
รู้สึกดีที่ได้เห็นมิตรภาพอยู่บนสนามรบอีก
Entaro Adun. You address me.
ลากมาครับ
I do this.
นั่นแหละ แบ่งๆให้ดากูนแท้ง อะไรแบบนั้น
You address me.
ใช่ ไปต่อครับ
You address me.
เอนทาโรอาดูนสลัตู
This is all that remains of our forces in this province.
นี่คือทั้งหมดที่ เหลืออยู่ของกองทัพเราในเขตนี้
We have found the location of the warp gate,
เราได้เจอ ตำแหน่งของ Warp Gate แล้ว
but there is a sizable Zerg force blocking the way.
แต่ก็ยังมีกองทัพเซิร์ก ที่ขวางทางอยู่ ไม่จบง่ายๆแฮะ มา มีฐานให้หรือเปล่า ฐานให้ก็มีแค่นี้นะครับ พอจะให้เติมเกราะได้นิดหน่อย ขณะเดียวกันเขาแถม Archon ให้เป็นเรื่องที่ดีครับ และ High Templar โหเดี๋ยว แอบเล่นยากแป๊บนะครับ โอเค ประมาณนี้ฮะสำหรับกองทัพที่ผมจะแบ่งตามคีย์ลัดนะ แล้วเราจะให้ Dragoon ตาม High Templar ก็ตามอีกทีหนึ่ง โอเค Zealot ครับอะไรนะ Ultralisk และ Zealot โดนลุมเสีย Zealot ไปหนึ่ง โอเค ใจเย็นนะเราควรจะให้ Archon tank เพราะว่า Archon เขาจะมีเกราะที่หนามาก แต่ข้อเสียก็คือเลือดน้อยนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เกราะหนาเนี่ยมัน regen ได้ตลอดไง ก็เลยว่าจะให้ Archon tank มากกว่าน่าจะดีกว่านะ
Do this for I. You address me.
ไป นั่นแหละครับ โอ้ยแต่ว่าละลายเหมือนกันฮะแป๊บเดียวเกราะ มิดเลยเด้อ เดี๋ยว ดันเข้าไปครับฐานอยู่ข้างล่างใช่ไหม
Entaro Adu.
กว่าจะไป warp gate ได้นี่ผมว่า หนักหนาสาหัสอยู่นะฮะ ดันไป
Your orders, Templar. It will be done.
เดินอ้อมอีกอ่ะเอาเข้าไป อันที่จริงผมก็มี High Templar นะแต่ว่าหาจังหวะใช้ไม่ได้เลยนะครับ เพราะมันจะโดนเพื่อนด้วยนะ
I do this for Aiur.
Hmm? It will be done.
เดี๋ยว ตรงนี้ก็ ตันนะครับ
Entaro Adun.
หมดเดินแบบว่าอ้อม map ขึ้นลงใช้ map สักคุ้มเลยครับ
Executor, I have located the warp gate.
Executor ข้าเจอ
We must hurry and evacuate the Khalai survivors before the Zerg return.
Warp Gate แล้ว เราต้องเร่ง และอพยพ ผู้รอดชีวิตคาไล ก่อนที่เซิร์กจะกลับมา
Entaro Adun.
เฮ้ยข้างบน ข้ามมาแล้ว
It will be done.
โคตรเยอะ High Templar ไปไหน
Just worry about getting your people through the gate, Executor.
แค่เป็นห่วงเรื่องการพาคนของ พวกแกออกมาที่
Fenix and I will hang back and protect our flank.
ประตู Executor เฟนิกซ์กับฉันจะคอยรั้งที่นี่ แล้วก็ปกป้อง
Everyone is through.
คนของเราที่เหลืออยู่ให้ทุกคนผ่านไปได้ก่อนแล้วกันนะ เป็นเรื่องที่ดีฮะ ผ่านครับผม แล้วเดี๋ยวไปต่อกระดาษต่อไปคือการรั้งที่นี่ไว้เพื่อรอให้ทุกคนเข้าประตูบล็อกให้หมดนะครับเพื่อให้รอดตายนี่แหละทั้งนี้ทั้งนั้นผ่านเร็วจริงๆเลยและมันคือด่านแรกแต่ก็ได้หนึ่งคลิปแล้วนะครับตัดเป็นด่านๆไปแล้วกันเนาะยังไงก็ขอบคุณทุกคนครับเจอกันใหม่ด่านต่อไปด่านนี้ขออนุญาตหนีไปพักเสียงพักสมองก่อนสวัสดีครับ